ครับวันศุกร์ที่ 5 กันยายน ปี 2568 ครับ ก็คือตอนนี้เป็น ตอนเย็นนะครับ เวลาตอนนี้เนี่ยก็คือ 17 นาฬิกานะครับ35 นาทีนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะต้องไป งานเกษียณนะครับ งานเกษียณของพี่น้องพนักงานในหน่วยงานนะครับ ผม ก็ พอดีว่าผมเนี่ยต้องรอรับลูกตอน 16:30 นะครับ เพราะว่าภรรยาเนี่ยเป็นทีมงานจัดงานนะครับ ก็ต้องไป ในงานก่อนนะครับ ผมก็มีภารกิจรับลูกสาวตอน 16:30 นะครับ ปรากฏว่าผมก็ไปรับลูกสาวแล้วก็ มาส่งนะครับแผนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับตอนแรกเนี่ยก็คือแผนตอนแรกเราเข้าใจว่า แม่ยายหรือว่ายายเนี่ย จะกลับบ้านนะครับ ทำให้แผนตอนแรกเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะไปรับลูกสาว แล้วก็พาลูกสาวไปเลี้ยงในงานด้วยนะครับ ก็คือพาลูกสาวไปด้วยเพราะไม่มีใครอยู่บ้านนะครับยายกลับบ้าน แต่วันนี้เนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแผนก็คือยายเนี่ยพอหรือว่า แม่ยายผมเนี่ยก็คือพอเขารู้ว่าเรามีงานเนี่ยเขาก็ไม่กลับบ้านนะครับเขาก็อยู่เลี้ยงหลานให้ ผมก็มีหน้าที่ไปรับลูกแล้วก็มาส่งให้ยายนะครับ แต่ว่า พอจัดแจงอะไรเสร็จใช่ไหมครับส่งยายอะไรเสร็จผมก็ เปลี่ยนชุดนะครับ ปรากฏว่าฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังออกจากบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับ วันนี้ผมก็คาดว่าผมน่าจะไปสายหน่อยครับ เข้าใจว่าตอนนี้งานเริ่มไปแล้วครับ ตอนนี้งานเริ่มไปแล้วงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนน่าจะ 17:30 นี่แหละครับ ครับนี้ผมก็ติดฝนอยู่นะครับ ก็ผมอาจจะต้องไปช้าหน่อยนะครับ ผม ก็แผนผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ก็คือว่าเราก็ตามแต่สถานการณ์เลยนะครับ สำหรับการทำงานในวันนี้ปรากฏว่าผมได้บรรยากาศห้องสมุดตามที่ผมคิดไว้เลยนะครับ ผมก็นั่งทำงานได้ค่อนข้างคืบหน้าไปเยอะนะครับก็รู้สึกสบายใจนะครับ วันนี้ก็คือเป็นการปฏิบัติงานที่ผมเองเนี่ยสามารถปฏิบัติงานแผนงานแล้วก็ทำงานได้ลุล่วงตามสิ่งที่ผมต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นได้รับสารบัญ ไปบ้างแล้ว แล้วก็มีการทำงานงานสอบสวนงานคดีนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากว่าส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเขาไม่อยู่นะครับ แล้วก็ชั้นของผมเนี่ยเป็นชั้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยผู้รับผิดชอบเนี่ยเขาจะต้องไปเตรียมงานนะครับ ครับ ตอนนี้ผมลงชื่อไว้นะครับ ผมลงชื่อไว้ว่าจะไปร่วมงานเป็นตัวแทนของแผนกนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือหลังจากที่ผมเคลียร์ลูกอะไร แล้วก็ส่งลูกให้ยายนะครับ ปรากฏว่าฝนตกหนักมากวันนี้ผมก็รออยู่ว่าผมจะออกไปได้ตอนไหนนะครับ ผม ครับ ก็ อาจจะไปสายแน่นอนครับ ก็คือ มันก็จะทำให้ผมเนี่ย เข้างานไปแล้วก็อาจจะได้ช่วยงานคนอื่นได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ครับ ก็เดี๋ยว ยังไงผมอาจจะสักอีกสัก10 นาที ถ้ามันไม่ตกถ้ายังตกแล้วไม่หยุดจริงๆ ผมอาจจะต้องฝ่าไปนะครับ ก็คืออาจจะต้องวิ่งแล้วก็ปิดประตูนิดนึงนะครับครับ ครับผมก็ คงต้องฝ่าฝนไปแล้วครับเพราะว่า ไม่ไปนี่ก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยนัดหมายกับ ทางพนักงานหน้างานไว้ด้วยนะครับเพราะว่า จะต้องมีเอกสารของแผนกที่นัดมอบหมายแล้วก็ จะให้เขาเซ็นรับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเอกสารเนี่ยจะอยู่ในรถผมแล้ว ผมเนี่ยต้องเอาเอกสารไปส่งเขาอยู่ดีครับก็คือ เบี้ยวนัดก็ไม่ได้นะครับก็คือ ไปสายกว่านี้ก็ไม่ควรนะครับเดี๋ยวผมต้อง ฝ่าฝนไปแล้วครับ ฝนตกนะครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่ารองเท้าผ้าใบแล้วก็ถุงเท้าจะเปียกหรือเปล่าครับต้องเอาไปเผื่อครับรองเท้าแตะ เผื่อต้องลุยน้ำครับ ครับมันเป็น เย็นวันศุกร์ด้วยครับ พอเป็นเย็นวันศุกร์เนี่ยรถก็จะเยอะมากครับเส้นเพชรเกษมเนี่ย นะครับแล้วผมต้องไปถึงกำแพงแสนนะครับ ก็ดูแล้วต้องทำใจครับก็คือว่าสายก็สายครับ ก็รีบไปกว่านี้ไม่ได้แล้วครับรถข้างหน้ามันเคลื่อนไม่ได้เลยครับ ก็วันที่ 5 กันยายน 2568 นะครับ ก็ผมก็มาถึงกำแพงแสนแล้วนะครับพบว่า ท้องฟ้าคนละท้องฟ้ากันเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เข้าเขตกำแพงแสนมาเนี่ยฝนไม่ตกเลย ในขณะที่ ท้องฟ้าของนครชัยศรีเนี่ยก็คือฝนตกหนักมากครับแล้วก็น้ำก็ท่วมสองฝากฝั่งถนนที่ทำใหม่ครับ ก็ แปลกมากครับก็คือว่าบริเวณอำเภอที่จัดงานนี่ก็คือพื้นแห้งเลยครับ ก็ ผมก็ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปในงานก่อนครับ ครับตอนนี้ผมก็ อยู่ภายในงานเลี้ยงเกษียณนะครับ แล้วผมก็ ส่งเอกสารนะครับเป็น Messenger เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ มันคือเอกสารสำคัญนะครับก็คือผมก็กลัวมันหายเดี๋ยวผมต้องเดิน เอาเอกสารนะครับอันนี้นะครับเอกสารเนี่ย ผมต้องเดินเอาเอกสารไปเก็บที่รถก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเอกสารหายเนี่ยมันก็จะเดือดร้อนผมอีกครับ นะครับ เดี๋ยวผมเอาเอกสารไปเก็บที่รถให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มากินข้าวกับเพื่อนพนักงานนะครับ ครับผมส่วนเอกสารที่ผมให้ ท่านประธานไปให้เพื่อนให้ท่านประธานสอบสวนไปนะครับก็คือเดี๋ยวแกก็จะเอาไปเก็บที่รถเหมือนกันนะครับใส่ซองแล้วก็ปกปิดไว้เรียบร้อยนะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็ จะได้หมดงานไปอีกหมดงานหนึ่งครับก็คือ ได้ส่งเอกสารเรียบร้อยครับผม ครับผมวันศุกร์ที่ 5 กันยายนปี 2568 ครับขณะนี้ผมอยู่ในงานเลี้ยงเกษียณนะครับ ผมก็ พบว่า เป็นงานเลี้ยงที่สำหรับผมนะครับเป็นงานเลี้ยงที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยสนุกครับเพราะ ผมเนี่ยแต่ต้องแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับวันนี้คือสำหรับค่ำคืนนี้ ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะกินแอลกอฮอล์ได้นะครับเพราะว่าผมดันไปนัดหมอ รักษาโรคตับครับก็คือวันอาทิตย์นะครับผมก็ไม่อยากให้ค่าตับมันขึ้นตอนที่หมอ นัดตรวจเลือดนะครับวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่าแต่ก็ save ไว้ก่อนครับ ก็เลยผมก็เลยไม่ได้กิน แอลกอฮอล์นะครับ ก็จะเป็นค่ำคืนที่ผมกิน เฉพาะอาหารนะครับก็แต่ผมพบว่าอาหารเหลือเยอะเลยนะครับก็คือผมก็กินจนอิ่มแล้วก็กินจนจุกนะครับ ก็ โต๊ะผมนี่ก็คือไม่ค่อยมีใครกินนะครับผมก็กินเยอะสุดนะครับ ครับ ก็บรรยากาศในงานเนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติด คุ้มครองส่วนบุคคลครับ ครับก็งานในปีนี้นะครับก็ผมพบว่าผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับก็คือมานั่งกินอย่างเดียวนะครับ ก็ปกติปีที่แล้วเนี่ยก็คือจะได้ช่วยงานบ้างช่วยคนดอกไม้นะครับแต่งานปีนี้เนี่ยก็คือเหมือน คนพอนะครับผมก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะกลับเข้าไปในงานนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปกินข้าวกับเพื่อนๆต่อครับก็ คืนนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ทำงานนะครับเพราะว่า ดูแล้วผมรู้สึกอิ่มนะครับ ก็อาจจะนอนพักนะครับ แต่ถามว่าง่วงไหมคืนนี้ไม่ได้ง่วงนะครับคืนนี้ผมว่าผมสามารถจะทำงานสามารถทำงานต่อไปได้แต่ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงนะครับ ครับวันเสาร์ที่ 6 กันยายน ปี 2568 ครับ ขณะนี้เวลาประเทศไทย 00:44 นาทีนะครับ หรือว่าเที่ยงคืน 44 นาทีนะครับ ก็ครับผมก็กลับจากงานเลี้ยงเกษียณแล้วนะครับ ผมก็ ได้สุดท้ายนะครับ ตอนท้ายงานนะครับ ผมก็ได้ทำตัวมีประโยชน์นะครับได้ช่วยงาน บ้างนะครับ ก็คือ ผมก็เป็นคนพนักงานขับรถครับก็คอย ส่งนักแสดงในทีมนักแสดงนะครับ ก็คือก็ไปส่ง น้องๆแล้วไปส่งพี่นักแสดงนะครับตะเวนขับรถส่ง ก็ถือว่าผมก็มีส่วนร่วมนะครับ ผมมีส่วนร่วมในก็ได้ช่วยงาน มีทำตัวมีประโยชน์นะครับนอกจากการไปกินข้าวงานเลี้ยงกินอาหารงานเลี้ยงเขาเนี่ยนะครับ ก็ผมก็คิดว่าผมก็ทำตัวมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ นะครับ ก็ สำหรับ งานเกษียณในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ก็ทำให้ได้สังเกตอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับในงานนะครับ ว่าก็คือมันก็มีกลุ่มทีมงานที่เหน็ดเหนื่อยจากการปฏิบัติงานจากการเตรียมงานนะครับ ก็คือผม พูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็คือว่า คือ ข้างหลังของงานบันเทิงนะครับ มันมักจะมีเบื้องหลังของคนทำงาน หรือเบื้องหลังของการทำงานอยู่เสมอนะครับ ก็ผมก็พบว่า สิ่งที่ชอบที่สุดในงานของวันนี้ก็คือ การวิดีโอ Presentation ที่ใช้ ใบหน้าของผู้เกษียณนะครับ แล้วก็นำใบหน้าของผู้เกษียณเนี่ยมาปะแล้วก็ ติดตั้งแล้วในระบบ AI นะครับ ก็คือเหมือนวิดีโอ AI ที่น้องทำนะครับ ก็คือเราก็ใบหน้าของคนเกษียณเนี่ยมาใส่ในคลิปวิดีโอ แล้วก็คลิปวิดีโอนั้นนะก็จะเปลี่ยนเป็นใบหน้าของผู้เกษียณที่แสดงกริยาเต้นนะครับ ก็แล้วก็ทำออกมาได้ดีมาก นั่นทำให้เห็นว่าระบบ AI ในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาทดแทน การทำงานของคนในสายอาชีพตัดต่อวิดีโอเนี่ยได้ดีมาก หรือว่าในงานประชาสัมพันธ์เนี่ยได้ดีมากนะครับ แล้วก็2เนี่ยผมสังเกตเห็นว่า คือผมเนี่ยจะเดินไปทั่วนะครับ ก็จะเดินไปเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ผมก็จะเดินไปปกติ ถ้าเป็นวันอื่นหรือว่างานที่ผมไม่ได้มีนัดหมอเนี่ยก็คือผมก็จะเมาอยู่กับโต๊ะครับ ผมก็จะไม่ค่อยเดินสังเกตอะไร แต่วันนี้ผมก็สังเกตเห็น ว่าวันนี้ครับหน้า ทีมนักแสดงหรือว่าทีมนักดนตรีครับ ก็คือ ผมเห็นว่า บนเวทีจะมีแสงสีแล้วก็มีจอทีวีขนาดใหญ่นะครับข้างหลังเวทีนะครับ ซึ่งผมชอบมากก็คือ มันค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็เป็นมืออาชีพ ผมก็สังเกตนะครับก็คือว่าผมเดินอยู่หน้าเวทีนั่งอยู่กลางเดินอยู่หน้าห้องประชุม นั่งอยู่กลางห้องประชุม หรือว่าจะเดินไปข้างหลังเนี่ยผมพบว่ามันจะมีจุดอยู่บางจุดที่เสียงและแสงของบนเวทีเนี่ยสวยงามมากนั่นก็คือ การนั่งอยู่หลัง คนควบคุมแสงและก็คนควบคุมเสียงนะครับซึ่งถ้าดูคลิปวิดีโอเนี่ย ผมได้สังเกตเห็นว่ามีทีมสตาฟเนี่ยจะมีการควบคุม แสง ผ่านระบบโปรแกรมที่อยู่บนหน้าจอนะครับแล้วก็คนที่ควบคุมเสียงเนี่ยเขาจะใส่หูฟังแล้วก็เขาจะเดินแล้วมีแท็บเล็ตนะครับ เขาจะควบคุมสมดุลของแสงและก็เสียงนะครับ นะแล้วก็คือเบื้องหลังนะครับก็คือผมก็ชอบผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ โม้เรื่องอื่นนะครับเดี๋ยวกลับมาเรื่องงานนะครับก็คือวันนี้ครับก็คือตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับ ผมก็จะไม่อัดกาแฟละผมก็จะไม่อัดกาแฟละคืนนี้นะครับ ถ้าจะทำงานได้บ้างคืนนี้ผมก็คาดหมายว่าผมของานแค่ชิ้นเดียวก็คืองานของการทำคำแถลงขอ ส่งหมายซึ่งครั้งก่อนเนี่ยผมคัดมาแล้วทีนี้ปรากฏว่าหนังสือรับรองกับทะเบียนราษฎร์เกินเดือนทำให้ผมไม่สามารถ แถลงได้นะครับ เนื่องจากว่าคดีนี้มันมีจำเลยทั้งสิ้นเนี่ย 5-6 คนเลยทีเดียวแล้วทีนี้พอติดขัดไปคนนึงเนี่ยผมก็ไม่สามารถแถลงได้พอไปวางไว้ใช่ไหมครับผมก็เจองานด่วนจนกระทั่งเลยเดือนในที่สุดนะครับ พอเลยเดือนมาผมก็ต้องไปคัดใหม่ทีนี้ผมคัดใหม่มาแล้วเนี่ยผมจะบังคับตัวเองว่าคือผมก็จะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วล่ะครับก็คือไม่ให้มันเลยเดือนนะครับเพราะฉะนั้น คืนนี้ผมคิดว่าผมของานนี้ก่อนก็คือ ทำคำแถลง ขอส่งคำบังคับให้ในคดีนี้ครับที่มีจำเลย6คนเนี่ยเสร็จสักทีนะครับก็คือแล้วก็ไม่ให้เกินเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ครับ ก็แค่นี้ครับก็คือคิดว่างานเดียวเกินพอแล้วก็ เสร็จงานแล้วก็หลับได้ครับผม